สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ พูดถึงเรื่องของพัฒนาการของเด็กแล้ว เราก็รู้ว่าลูกๆของเรานั้นจะมีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย แต่บางคนนั้นอาจจะมีช้าบ้างมีเร็วบ้าง แต่เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าลูกของเรานั้นมีพัฒนาการที่ช้าแบบผิดปกติ วันนี้นะครับในช่วงคุยกับหมอเราได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์ประกาศิต วรรณภาสชยง อาจารย์จากภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่จะมาพูดคุยกับเรื่องของพัฒนาการของลูกน้อย ว่าเราจะมีวิธีการสังเกตอย่างไรบ้าง และเราจะมีคู่มืออะไรบ้างที่จะมาช่วยสอดส่องดูแล เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปคุยพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับวันนี้ก็เลยอยากจะพูดคุยกับอาจารย์เกี่ยวเรื่องของพัฒนาการของเด็กเลยอยากจะสอบถามอาจารย์นิดนึงว่าคำว่าพัฒนาการล่าช้าในเด็กเนี่ยมันคืออะไรครับ
ครับ สำหรับพัฒนาการล่าช้าในเด็กครับ คือการที่เด็กเนี่ยมีทักษะหรือว่าความสามารถที่ล่าช้ากว่าเพื่อนในวัยเดียวกันครับ โดยที่ทักษะหรือความสามารถที่ล่าช้านั้นอาจจะเป็นเฉพาะบางด้านก็ได้ครับ เช่น เด็กบางคนอาจจะช้าเฉพาะด้านภาษา บางคนอาจจะช้าเฉพาะด้านทักษะการใช้กล้ามเนื้อ หรือในบางคนอาจจะช้าหลายๆด้านก็ได้ครับ
อ่าแล้วอย่างนี้ในเด็กเหล่านี้เนี่ยเขามีสาเหตุอะไรที่ทำให้เขาเกิดพัฒนาการล่าช้าล่ะครับอาจารย์
ครับ จริงๆสาเหตุของพัฒนาการที่ล่าช้าในเด็กเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ โดยส่วนใหญ่เราจะแบ่งสาเหตุตามช่วงระยะเวลาของการเกิด ถ้าเป็นสาเหตุในช่วงเอ่อระหว่างการตั้งครรภ์ครับ ที่เจอได้ก็อย่างเช่นความผิดปกติทางพันธุกรรม ความผิดปกติในกระบวนการสร้างระบบประสาทส่วนกลาง หรือว่าจะเป็นการที่คุณแม่เนี่ยมีการติดเชื้อในระหว่างการตั้งครรภ์หรือการได้รับยาหรือว่าสารเคมีบางชนิดในระหว่างการตั้งครรภ์ส่วนสาเหตุในช่วงระหว่างการคลอดครับ อย่างเช่นเด็กที่คลอดออกมาแล้วมีภาวะการขาดออกซิเจน หรือเด็กทารกแรกเกิดที่เกิดก่อนกำหนดมากๆ หรือว่าน้ำหนักตัวแรกเกิดน้อยๆ ก็สัมพันธ์กับปัญหาเรื่องของพัฒนาการที่ล่าช้าได้ครับ ส่วนสาเหตุที่เกิดภายหลังจากการคลอดครับ อย่างเช่นการขาดสารอาหารที่สำคัญโดยเฉพาะธาตุเหล็ก ภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์ และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือ การเลี้ยงดูและการส่งเสริมพัฒนาการที่ไม่เหมาะสมครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับ
อ๋อก็คือเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะครับรวมถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมและการเลี้ยงดูก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับผม
แล้วอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่เขาจะมีวิธีการสังเกตอย่างไรว่าลูกของเราเนี่ยเริ่มมีพัฒนาการล่าช้าล่ะครับอาจารย์
ครับจริงๆแล้วในปัจจุบันคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับเพราะว่าหลายๆคนจะต้องกังวลว่าแบบเอ๊ะเราจะต้องจำพัฒนาการลูกในแต่ละช่วงวัยครับปัจจุบันเรามีแหล่งข้อมูลที่คุณพ่อคุณแม่สามารถเข้าถึงได้นะครับเป็นข้อมูลพัฒนาการตามช่วงวัยครับยกตัวอย่างเช่นคู่มือสุขภาพแม่และเด็กเล่มสีชมพูหรือว่าเป็นคู่มือเฝ้าระวังและติดตามพัฒนาการหรือที่เราคุ้นหูกันก็คือคู่มือ ดี เอส พี เอ็ม และ ดี เอ เอ เอ็ม ครับโดยคู่มือเหล่านี้ครับจะมีการอธิบายพัฒนาการตามช่วงวัยพร้อมกับแยกทักษะรายด้านให้เราเปรียบเทียบพัฒนาการกับลูกของเราครับไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้านการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กทักษะความเข้าใจภาษาการใช้ภาษาและทักษะการช่วยเหลือตัวเองและสังคมครับ
อ๋อก็คือเท่ากับว่าจริงๆแล้วเรามีสมุดสีชมพูอยู่แล้วด้วยและถ้าเกิดใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถค้นหาในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเพื่อหาดูว่าเรามีคู่มืออะไรบ้างที่จะช่วยเช็คระยะเรื่องของพัฒนาการของลูกเราว่าเหมาะสมตามวัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราคุณพ่อคุณแม่เริ่มสังเกตแล้วว่าเอ๊ะลูกของเราเนี่ยพัฒนาการได้ไม่ตรงตามเกณฑ์ตามที่คนอื่นเขาควรจะเป็นตามหนังสือที่เขาบอกไว้อย่างนี้อาจารย์มีคำแนะนำอย่างไรบ้างครับ
ครับที่สำคัญเลยก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่ครับพาเด็กที่เราพบว่าพัฒนาการไม่สมวัยจากการที่เราดูจากแหล่งข้อมูลนะครับให้รีบมาพบกุมารแพทย์เพื่อให้การประเมินแล้วก็ให้การรักษาที่เหมาะสมส่วนคุณพ่อคุณแม่เองอันนี้อาจจะต้องตระหนักในเรื่องของความสำคัญของการกระตุ้นพัฒนาการเด็กครับโดยส่งเสริมพัฒนาการตามคู่มือที่แนะนำไปก็คือตัว ดี เอส พี เอ็ม และ ดี เอ เอ เอ็ม ครับ
แล้วมีช่วงวัยไหนไหมครับอาจารย์ที่เราควรจะเน้นหรือควรโฟกัสว่าเด็กอาจจะเริ่มมีพัฒนาการล่าช้า
ครับจริงๆคุณพ่อคุณแม่สามารถสังเกตได้ตั้งแต่ในช่วงแรกเกิดเลยเด็กบางคนอาจจะแสดงพัฒนาการหรือทักษะที่ผิดปกติหรือว่าไม่สมวัยตั้งแต่ในช่วงแรกได้ครับซึ่ง มันก็จะสัมพันธ์กับในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการนะครับที่คุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยไม่ควรรอให้เด็กมีพัฒนาการล่าช้าแล้วค่อยส่งเสริมหรือสังเกตคุณพ่อคุณแม่สามารถสังเกตและก็ส่งเสริมได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดครับผมโดยในช่วงเด็กเล็กครับการส่งเสริมพัฒนาการเองเนี่ยอาจจะส่งเสริมได้ผ่านการสร้างปฏิสัมพันธ์กันระหว่างพ่อแม่กับเด็กผ่านกระบวนการพูดคุยผ่านกระบวนการเล่นเมื่อเด็กโตขึ้นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเปิดโอกาสให้เด็กได้ฝึกฝนแล้วก็ทำทักษะตามช่วงวัยที่เขาควรจะทำได้ครับโดยที่คุณพ่อคุณแม่มีหน้าที่เพียงแค่เปิดโอกาสสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้กำลังใจ หากเด็กของเราสามารถทำทักษะได้สมวัย คุณพ่อคุณแม่ก็ควรเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยได้ทำทักษะหรือว่าพัฒนาการในลำดับขั้นถัดไปตามคู่มือ ดี เอส พี เอ็ม และ ดี เอ เอ็ม เพื่อเพิ่มศักยภาพให้เด็กอย่างเต็มที่ครับ
โอ้อย่างเท่าที่ฟังกับอาจารย์ไปนี่ก็คือเรียกว่าการส่งเสริมพัฒนาการเด็กเนี่ยคือสามารถทำได้เลยตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยใช่ไหมครับโดยไม่ต้องรอให้เด็กเกิดภาวะล่าช้าสงสัยแล้วเราค่อยมากระตุ้นเราสามารถส่งเสริมได้โดยที่มีคู่มือแนะนำอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
สามารถเข้าถึงได้ง่ายทั้งสมุดเล่มสีชมพูและข้อมูลแหล่งอ้างอิงที่อาจารย์ได้กล่าวไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เลี้ยงดูลูกอยู่แล้วสังเกตว่าลูกของเราเนี่ยมีพัฒนาการที่เริ่มจะล่าช้าหรือมีภาวะสงสัยว่าลูกของเราเนี่ยไปไม่ทันเกณฑ์เนี่ยถ้าเกิดสงสัยก็สามารถเข้าไปพบกุมารแพทย์ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์นายแพทย์ประกาศิต วรรณภาสชัยยงนะครับ อาจารย์จากภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่มาพูดคุยและให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการล่าช้ากับเราในวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์นะครับ
ขอบคุณครับ
และเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับช่วงนานาสาระน่ารู้รอท่านผู้ชมอยู่ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับกับช่วงตอบคำถามจากทางบ้านที่ผมและทีมงานจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามาผ่านช่องทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
ลูกชายอายุ แปด ขวบ อวัยวะเพศบวม ไม่เจ็บ ไม่ปวด แต่บวมใหญ่ขึ้น ก่อนหน้ามีอาการคันตามตัว ไปหาหมอให้ยามาทา ผลตรวจเลือด ปัสสาวะ ปกติทุกอย่างครับ
ผู้ปกครองสามารถนำผู้ป่วยมาพบแพทย์เพื่อประเมินกับแพทย์กุมารเบื้องต้น ซึ่งแพทย์สามารถประเมินแล้วส่งต่อคุณหมอศัลยกรรมได้ถ้าจำเป็นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
เพศหญิง อายุ สิบแปด ปี ใต้ตาเหมือนมีก้อน เป็นมาหลายอาทิตย์ ไม่เจ็บด้วย จะอันตรายไหมคะ
อาจเป็นซิสต์ไม่น่ามีอันตรายอะไร ดูไปก่อนได้ ถ้าเป็นมากแนะนำพบแพทย์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
มีอาการคัดจมูก จาม คันจมูก น้ำมูกไหลบ่อยๆค่ะ แล้วก็มีอาการจมูกไม่ได้กลิ่น สลับกับได้กลิ่นบ้างบางครั้ง เป็นสลับกันแบบนี้อยู่บ่อยๆค่ะ เป็นแบบนี้มาหลายปีแล้ว ไปคลินิกหมอให้ยาแก้แพ้มากิน แต่ก็ยังไม่หายค่ะ
อาจเกิดจากภูมิแพ้ ถ้าเป็นมากแนะนำพบแพทย์เพื่อตรวจประเมินอีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสต นาสิก ลาลิงซ์วิทยาค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการรักษาปานโอตะบริเวณใบหน้า ประมาณเท่าไหร่คะ
ค่าใช้จ่ายในการรักษาขึ้นกับพื้นที่ของปานที่เป็น แนะนำพบแพทย์เพื่อตรวจประเมินค่ะ โดยการรักษาด้วยเลเซอร์จะทำการรักษาหลายครั้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจวิทยาค่ะ
นักเรียนหญิงอายุ สิบห้า ปี เวลากังวล เครียด หรือกลัว จะรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง มือสั่นๆ คลื่นไส้ บางครั้งรู้สึกไม่ค่อยมีแรงค่ะ
เกิดได้ปกติจากเครียดค่ะ ดูไปก่อนได้ ถ้าเป็นมากแนะนำพบแพทย์เพื่อให้การดูแลที่เหมาะสมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
ก็ครบไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามากันในวันนี้ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดมีคำถามที่อยากจะสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพ ก็สามารถส่งมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท siriraj online ดอท เน็ต ผมและทีมงานจะนำคำถามที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามาไปหาคำตอบจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาจากโรงพยาบาลศิริราชมาให้คำตอบกันครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีแล้วก็มีสาระ ทางนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังของเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ